สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าประสบการณ์การเล่นแมพ Grow a Garden ทั้งคลิปเลย เนื่องจากตอนเล่นลืมเปิดไมค์ก่อนจะเริ่มการฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจด้วยนะครับ เริ่มเกมมาตัวเกมจะสอน tutorial วิธีเล่นพื้นฐาน อย่างเช่น ซื้อเมล็ด และแน่นอนครับ เนื่องจากผมมีเงินอยู่ 20 ผมจึง all in และแน่นอนครับ แถมตัวผมในตอนนั้นทำสิ่งที่น่าอายที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาใน Roblox ผมเดินไปสวนโดยที่ไม่รู้ว่าปุ่มวาร์ปมันอยู่บนหัว พอเดินมาถึงสวนแล้วก็ไม่น่าทำปรากฏการณ์ที่ไม่น่าทำอีกเช่นเคย มือผมไปโดนปุ่มวาร์ป แถมทั้งที่รู้ว่าปุ่มวาร์ปมันกดได้ แต่ก็ยังเดินกลับไปสวนเหมือนเดิม โอ้ยกูจะบ้า พอเดินกลับมาสวนเสร็จ ผมก็วางเมล็ดพันธุ์ วางปุ๊บก็ได้ achievement your first carrot ด้วย เย้ แล้วตัวผมก็ได้เดินเล่นรอแครอทโต พอโตแล้วก็เอามาขาย แหม ได้ตั้ง 18 บูทเนี่ย พอได้ทุนผมก็ซื้อเมล็ดแครอทเหมือนเดิม ผมปลูก ผมเก็บ ผมขาย ได้เงินมาตั้ง 99 บาทแน่ ผมได้ทำการซื้อต้นสตรอเบอรี่ ซื้อเสร็จผมก็กลับบ้าน และแน่นอนรอบนี้ผมได้เรียนรู้ ผมได้กดปุ่มวาร์ปไปสวนตัวเอง และผมก็ได้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ต้นแครอทและสุดท้าย ผมก็ไม่ลืมต้นสตรอเบอรี่สุดสวยงามของผม ผมยืนดูต้นสตรอเบอรี่เติบใหญ่อยู่นานมากก็ไม่โตสักที จนมนุษย์หมาป่าเดินมาทัก ในรอบนี้ผมมีทุนซื้อต้นสตรอเบอรี่ถึง 2 ต้นเลยทีเดียวเชียว และในที่สุดต้นสตรอเบอรี่ลูกแรกผมก็ออกผลออกดอกแล้วครับท่านผู้ชม พอเก็บปุ๊บก็เข้าหน้าหนาวปั๊บ เหมือนเป็นลางบอกเหตุไม่ดีเลยครับท่านผู้ชม ดูสิครับสันเป็นเจ้าเท่าเลย ผมวาร์ปกลับมาบ้านแล้วได้เห็นลูกสีเหลืองทองอลามโดดเด่นยิ่งกว่าลูกอื่นในต้นสตรอเบอรี่ของผม พูดอะไรเมื่อกี้นี้
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
ผมได้ลองหยิบลูกทองมาขายเพื่อเช็คราคาดู พบว่าขายได้ตั้ง 271 บูทเผลอแป๊บเดียวผมก็ได้เงินมา 553 บูทแล้ว แถมหมดหน้าหนาวพอดีเหมือนธรรมชาติกำลังบอกผมว่า หลังจากนี้จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นกับเจ้าแน่ๆฮ่าฮ่า และแน่นอนครับเรื่องดีก็เกิดขึ้นกับผมจริงครับทุกคน <laughs> น้องดิวได้ให้ต้นไม้ที่ขายได้โคตรแต่แพงให้ผมตอนนั้นผมแทบจะกระโดดตีลังกาเลยครับ แถมไม่ขายได้โคตรแพง นี่ครับนี่ครับบ้านเจ้าของบ้านนะครับผมต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆนะที่ช่วยผมอะทำให้ผมมีทุนในการทำไร่นาตัวเองได้ขนาดนี้ และแน่นอนครับผมก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนด้วยที่คอยกดไลค์คอยดูคลิปผมทุกคลิปเสมอ จนผู้ติดตามใน YouTube และ TikTok เยอะขนาดนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับเอาล่ะเรามาแวะชมสวนผมปัจจุบันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับเดี๋ยวก่อนจะรีวิวบ้านครับผม ขอเปิดไข่เปิดไม่ได้นี่หว่าอีก50นาทีนี่ขออวดต้นไม้นี้ก่อนเพิ่งได้มาเมื่อวาน ต้นไม้ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เพิ่งได้มาเมื่อวานครับ สวยมาก นี่ส่วนก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีต้น mango ธรรมดา1อันแล้วก็ต้น mango moon 2อันครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นต้นแก้วมังกรมีกี่อันก็ไม่รู้เยอะมาก ไหนมีหน่วยไหนอะว่าดีๆบ้างนี่ไงมีหน่วยติดทองน่าจะแพงแต่ว่ารอติดแช่แข็งก่อน อันนี้ก็ต้นกระบองเพชรยักษ์ใหญ่กว่าต้นถั่วงอกผมอีกอันนี้ก็ต้นเห็ดซึ่งผมชอบมากผมก็เลยล็อกไว้ มันสวยจริงนะ ดูดิ ชึบ ดู อันนี้ก็ มันคือต้นอะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน อันนี้ก็ต้นไม้ไผ่เรืองแสง ว่าจะออกอยู่แต่ว่ามันเท่ดีก็เลยเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ต้นกล้วยมันคือกล้วยหรือพริกวะ มันดูชื่ออ๋อนี่ไงมานาน่าโอเค อันนี้ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้ได้มาซึ่งมันสวยดี อันนี้ก็ต้นเมลอน มูนเมลอนใช่ไหมวะ ต้นมูนเมลอน ซื้อมาเยอะเลยเมล็ดมันเนี่ยซื้อแบบไม่หยุดหย่อนเลยได้ไข่วะเนี่ยเจริญ โอ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ยเอามาจากไหนวะ อยากได้แบบนี้ โคตรใหญ่เลยขอแคปก่อนถ่ายรูปก่อน สวยเกินเอาละ เกิดการอัปเดตขึ้น ระหว่างที่ผมรอ แบบก็อัปเดต อันนี้อะไรก็ไม่รู้อีเวนต์อะไรก็ไม่รู้งงมากแต่ว่าผมสามารถขึ้นไปต้นถั่วได้โอ้ my god แล้วแฟนผมขึ้นไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ยอมผมไม่ยอมนั่นบ้านผม เฮ้ยแต่ผมสูงสุดในแมปเลยว่ะผมของจริงเฮ้ยแต่ว่า ขึ้นไปต้นนั้นได้ผมสามารถขึ้นไปต้นนั้นได้ เพื่อให้ขึ้นจุดสูงสุด เพื่อจะถึงจุดสูงสุดผมต้องขึ้นต้นนี้ เฮ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นได้มันขึ้นได้ เฮ้ยแต่มันสุดแค่นี้อะไรวะเฮ้ยแต่ว่า ผมอยู่จุดสูงสุดของแมปฮ่าฮ่าปีนเลยแล้วผมจะตกมาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ 10M เหรอโหคนเล่น 10M เลยเหรอ เวอร์มาก ใครขึ้นเต้นกระบองเพชรที่โย่ที่สุดก่อนคนนั้นชนะ ตรงไหนนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ผมเดาว่าต้องตรงนั้นผมชนะแน่นอน 100% แล้วมันอะไรวะนะ เฮ้ยอย่า ผมต้องชนะเฮ้ยกระโดดลงมาแล้ว ผมต้องชนะเว้ยผมต้องชนะเว้ยผมชนะ <laughs> ฉันคือจุดสูงสุดของจักรวาล เสาอะไรวะเนี่ย โหรูดเสาเลยเมื่อกี้นี้จะถ่ายไงให้มันสวยวันนี้ อย่างนี้เหรอมุมนี้ถ่ายได้โอเคเอ้าถ่ายไม่ทัน ผมชนะ5มู5มู5 คนข้างบนเต้นคนเดียวเหงาไหมครับ เฮ้ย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 ซุนโงคง แล้วไงฟ้า เฮ้ยมีแดนเซอร์มีแดนเซอร์เฮ้ยไม่ใช่มีดีเจมีดีเจ11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เร็วจังวะ Bee Swarm incoming พึ่งพึ่งพึ่ง <gasps> มีแอนิเมชันด้วย เอาละมีคนหลับแล้วหนึ่ง หลับชิวจัด โดนผึ้งต่อยแน่ นาน โอ้ย มันทำอะไรอ่ะผมไม่เห็นนะ มันไม่โหลด โอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว นี่ไงไอเทมอุ้ยมีเต็มเลยอะไรก็ไม่รู้ มีของตกแต่งมีเสาเหมือนเดิม แล้วก็โอ้ย P B X ไข่ผึ้งไหนไข่ผึ้งเป็นไงวะ ไข่ผึ้งหน้าตาเป็นไง ราชินีผึ้ง มีแบร์ผึ้ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ต้นถั่วผมติดสถานะผึ้งแล้ว ชึบขอล็อกไว้ก่อนกันคนขโมย ไม่รู้มันมีประโยชน์ไหมแหละแต่เผื่อมันขายได้แพง เย่ อันนั้นก็ติดมูลใช่ไหมวะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันอันนี้ก็ติดมูลเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกหมดไม่สนลูกใครกันโดนขโมยครับอุ้ยติดผึ้งอีกแล้วติดผึ้งอีกอันนึง ผมบอกเลยผมล็อกไว้ทุกอัน อ๋ออันเลย ล็อกหมด อุ้ยอันนี้ลูกใหญ่มากใหญ่กว่าผมอีก